ขออนุญาตพระอาจารย์อธิบายนิวรณ์ห้าหน่อยเพราะหลายท่านอาจจะไม่รู้นิวรณ์ห้าคืออะไร
นิวรณ์ห้าเป็นอย่างนี้ ห้าตัว กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉา กามฉันทะคือความพอใจยินดีในรูปเสียงกลิ่นรส พยาบาทก็คือความไม่พอใจไม่ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสกลับกันนะสองอัน พอใจกับไม่พอใจ ในอายตนะทั้งห้าช่องทางนะ ส่วนถีนมิทธะคือความหดหู่ใจเสื่องซึมง่วงเหงาหานอนอะไรพวกนี้ นี่ถีนมิทธะ ครอบงำจิตนะ อุทธัจจกุกุจจะคือความฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉาคือความสงสัยลังเล พอนั่งก็เริ่มสงสัยแล้วทำยังไงดีเนาะ <laughs> สงสัยไปหมดเลย นะหยุดความสงสัยหยุดปรุงหยุดแต่งหยุดคิดน่ะ รู้สึกลมเฉยๆที่ไหลเข้าไหลออก ไม่ต้องมีคำบริกรรมอะไรนะพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรม ลมหายใจก็คือรู้สึกถึงลมที่ไหลเข้าไหลออกเฉยๆหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้รู้แค่นี้